สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเฉลิมชาตินำโชคเหมือนเคยนะครับ คลิปนี้เฉลิมชาตินำโชคก็จะ เอา ตัวเลข เด็ดๆของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับมาให้ชมเนาะเพราะว่าเฉลิมชาตินำโชคก็สังเกตดูสองงวดแล้วเนาะ ถือว่าเลขออกกำลังท่านค่อนข้างจะโอเคนะครับถือว่าแม่นยำพอควรเลยนะครับ เฉลิมชาติรอเอ่อดูสองงวดแล้วเนาะ อ่างวดนี้ก็ ท่านก็ให้มานะครับก็เฉลิมชาติก็จะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับก็ ตัวออกกำลังกายของท่านก็คือสามกับห้านะครับที่ให้ตัวเด่นเนาะสามกับห้านะครับ แล้วก็ของท่าน ของท่านเข้าที่สามหนึ่งด้วยนะครับงวดนี้ ก็ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวเฉลิมชาติจะเอาลง ให้ท่านเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ต่างๆได้ได้ชมกันนะครับ ก็คือเราอาจจะดูไว้ก่อนก็ได้เนาะยังไม่ต้องเชื่อนะครับยังไม่ต้องเชื่อท่านนะครับเพราะว่า เฉลิมชาติก็ดูแล้วเนาะสองงวดก็ถือว่าค่อนข้างจะเลข ออกกำลังของท่านถือว่าค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ อของงวดที่แล้วก็ ท่านให้ตัวเด่นมาก็เป็นสี่กับหกนะครับถึงจะกอดคู่ไม่เข้าแต่ตัวของท่านก็สี่กับหกนะครับ ถือว่าโอเคนะครับเลขออกกำลังกายของท่านนะครับ ดูมางวดนี้นะครับงวดนี้ก็ ที่เฉลิมชาติให้ดูเนาะเมื่อกี้เนาะ นี่ครับให้สามกับห้านะครับตัวตัวเด่นของท่านเนาะ แต่งวดนี้เข้ามาสามหนึ่งตรงๆเลยนะครับ ก็มาดูกันครับงวดนี้ว่าท่านส่งมาให้เฉลิมชาติแล้วเนาะ ก็ได้คุยกันแล้วนะครับได้คุยกับท่านแล้วนะครับก็ เฉลิมชาติได้ตั้งชื่อท่านว่าอาจารย์นันนะครับอนันเนาะอนัน จะได้เรียกกันง่ายๆนะครับ ของท่านเป็นของ เซียนท่านหรือว่าอาจารย์ก็ได้นะเรียกอาจารย์ก็ได้เนาะ อ่าหรือว่าจะเรียกแอดก็ได้เนาะแอดนันเนาะแอดนัน ของท่านจะเป็นอ่าเลขเลขไอเป็นเลขล่างนะครับล่างอย่างเดียวเนาะ ล่างนะครับ ท่านให้ตัวเด่นมาก่อนเนาะให้ตัวเด่นมาก่อนคือ สามตัวนะครับตัวเด่น ตัวเด่นของท่านนะมาสามตัวนะครับแล้วท่านก็ให้ตัวเด่นที่ว่า ให้เด่นที่แปดนะครับ ให้เด่นที่แปดนะครับให้ลองครับ ลองหกนะครับ ท่านให้เด่นแปดลองลองหกเนาะ เด่นแปดรองหกนะครับแต่ไม่มีหลักนะครับอาจจะอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยก็ได้นะครับของท่านนะครับ ก็คือว่าให้เพื่อนๆเอาไปพิจารณาเนาะหรือว่าจะจะจะดูก่อนก็ได้เนาะสักงวดเนาะสักงวดนึง ก็ท่านใดที่ว่ายังไม่มั่นใจของแอดนันเนาะ อ่า อ่าเดี๋ยวเฉลิมชาติจะลงชื่อไว้เนาะ อ่า แอดนันนะครับ แอดนันเนาะ ประจำงวดวันที่เนาะวันที่อ่า วันที่หนึ่งเนาะ วันที่หนึ่งนะครับ อ่าวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดเนาะ ทับหกสิบเจ็ดนะครับ ตามนี้ครับที่ว่า เลขของท่านก็ค่อนข้างจะ ที่เฉลิมชาติดูเนาะก็ค่อนข้างจะแม่นยำนะครับ งวดนี้ท่านก็ให้มาแล้วนะครับให้มาต่องวดเลยนะครับว่า ความแม่นยำของท่านนี่จะ เดินเหมือนเดิมไหม พอเอาออกเอาลงช่องแล้วกลัวว่าจะหลุดหรือเปล่า ตอนที่ว่ายังไม่ลงช่องก็ถือว่าเดินดีนะครับเลขเลข เลขเด่นของท่านเนาะ ส่วนตัวประกบคู่นะครับก็ได้คุยกับอาอาจารย์ท่านแล้วเนาะอาจารย์นันเนาะ ได้คุยแล้วนะครับว่า อีก ประมาณ สองสามวันนะครับท่านจะให้ชุดใหญ่มาเนาะชุดเต็มเนาะ เป็นเลขล่างเนาะชุดเต็ม ก็ต้อง เอามาถ้าท่านมีเมตตาให้เราเนาะก็ถือว่าเอามาให้เพื่อนๆได้ เอาพิจารณากันเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ต้องขอบคุณอาอาจารย์นันนะครับที่ อุตส่าห์ยื่นมายื่นมือมาสนับสนุนเฉลิมชาตินะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ท่านก็มีความเมตตาเฉลิมชาติเนาะก็ได้แอดมาข้างหลัง ได้แอดไลน์มาหาเนาะก็ถือว่า ก็ต้องขอบคุณท่านนะครับ แล้วเฉลิมชาติก็เอาตัวเลขของท่านมา เก็บไว้สองงวดเนาะเพื่อพิจารณาว่า เลขตัวเลขของท่านจะแม่นยำหรือเปล่านะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะแม่นยำนะครับโดยเฉพาะตัวเด่นเนาะ สามตัวมาตัวหรือสามตัวมาสองตัวนะครับก็เป็นบางงวดเนาะท่านบอกอย่างนั้นนะครับแต่ที่เฉลิมชาติเอามาดูสองงวดนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับเข้าทุกงวดนะครับตัวเด่น ถือว่าเอาไว้มาเปรียบเทียบเนาะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์นันมากๆนะครับที่เข้ามาเนาะแต่เฉลิมชาติ จะขอสัมภาษณ์ท่านท่านยังบอกว่ายังยังไม่ให้สัมภาษณ์นะครับ ก็ให้อ่า ก็ ให้ไอตัวเลขเข้าดีๆก่อนเนาะ ท่านกลัวว่าเอามาออกขึ้นเวที <laughs> แล้วกลัวว่าตัวเลขจะหลุดนะครับก็ ก็เลยต้องเอาแต่ตัวเลขมาก่อนเนาะเรื่องสัมภาษณ์เอาไว้ทีหลังนะครับ ก็ คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นสูตร สูตรของเฉลิมชาติเนาะ ก็น่าทีแรกว่าเฉลิมชาติว่าจะปล่อยสูตรบนก่อนเนาะสูตรหลัก สูตรเด่นบนที่ว่าแม่นๆนะนะครับ ก็เมื่อกี้วิเคราะห์ปกติจะอยู่หลักร้อยเนาะแต่เฉลิมชาติวิเคราะห์แล้วเมื่อกี้ขอให้เป็นเลขออกกำลังดีกว่าไม่ไม่จำเป็นต้องอยู่หลักไหนนะครับ ก็มาจริงๆนะครับวงกลมให้สี่นะครับให้สี่บนเนาะ ออกกำลังกายที่สี่บนก็มาสี่จริงๆนะครับ แต่คราวนี้ด้วยอาจารย์นันส่งเลขมาให้เนาะเป็นเลขล่างเฉลิมชาติก็เลยว่า คลิปต่อไปเฉลิมชาติจะปล่อยเป็นเลขล่างไปนะครับ จะได้จะได้เอาไปจับหรือว่าเปรียบเทียบกับของอาจารย์นันเนาะ ครับขอคลิปนี้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ